เอาไปคุยกับแบนเนอร์แล้วก็เช็คเอาท์ซะแล้วก็มีอะไรขายงั้นนะเอาละครับเป็นนะทำไมผมไม่มีเสื้อและกางเกงมาในนั้นดำด้วย เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ใส่เสื้อแล้วนะนะเมื่อกี้ที่ไม่มีอะไรให้ใส่ที่จริงมันใส่อยู่นะแต่มันหายไม่รู้ทำไมหรือว่าโดนแบนไปแล้วเออช่างมันครับคือตอนนี้เราก็ได้อยู่ใน map Seven Days to Live เป็น map แนวเอาชีวิตรอดจากอะไรไม่รู้ภายในเจ็ดวันแล้วก็ตอนนี้เขาขอให้คุยกับแบนเนอร์เพื่อเช็คเอา มันชี้ให้แล้วนะอะไรต้องการอะไรต้องการอ่าชิ้นส่วนอะไรบางอย่างอะนะ งั้นแกก็ต้องเล่นหนึ่งเกมก่อนเออแค่ไม่ใช่ไม่ใช่แหละคือใช้ได้เกมหนึ่งอะนะแต่ผมไม่มีอะไรเลยนี่ นั่นแหละ ไปคุยกับเจฟกันนะ การปืนคือผมมีแค่ปืนนี้อะกรอกไปคุยทำไมคุยเยอะจังเลย อุ้ย ต้องการอะไรพี่ต้องการเปลี่ยนอะไรวะรูเหรอคือนั่นน่ะอาชีพอะเรื่องหนึ่งนักเอาชีวิตรอดนะเออเสียใจดังเป็นนี่คืออ๋อหมอ แล้วก็ engineer นะ แต่เลเวลสี่สิบเลย อ๋อตอนนี้เขาก็เปิดแล้วนี่หว่า ได้เวลาเอาชีวิตรอดแล้วครับ อะไรนี่ no challenge มี challenge ด้วย งั้น ไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า เดินมาในบ้านงั้นนะ มีขวานแล้วก็มีเวลาไม่ไม่นาฬิกา แล้วก็ปืน แล้วคือเราต้องเอาชีวิตรอดยังไง อ๋อก็คือสิ่งมีชีวิต ได้หลุดออกมาในห้องแลบและเฮลิคอปเตอร์จะมารับเรา ภายในเจ็ดวันก็คือภายในเจ็ดวันนี้เราต้องรอดห้ามโดนจัดการจาก Anomaly ก็คือสิ่งแปลกประหลาดที่หลุดจากห้องแลบ เอา แล้วก็คือ ก็มีแค่สามอย่างนี่งั้น กด E เพื่อย้ายอะไรวะ ย้ายของเหรอ เอ้าหาย เอ้ยก็ไอ้หาย วัดก็ไอ้หาย และนี่คือครับ ไอเทม การขับชุดเกราะ ตกปลาได้ด้วยนะแล้วก็ สร้าง แม่ส่วนใหญ่ก็ใช้ไม้หมดเลย ตอนนี้ อ่านกระป๋องเก็บบีนเก็บ ไปดิ ดูด้านนอกบ้างครับ ด้านนอก มีอะไรเอ่ยเพื่อมีปืน ซื้อ ร้อยสี่สิบห้า Robux เออ ไม่ เพราะว่าให้สร้างอะไรบักตัดไม้ลงแล้วก็เก็บเบอร์รี่ เบอร์รี่นั่นนะ โลแปลกประหลาดเนี่ยนะ มีตัวแปลกประหลาดนะ น่าสนใจ นี่ใช่ไหมเบอร์รี่ อ๋อทหารทหารเน้น ทหารปุ๊บมันหลุดเลย หลุดปุ๊บกันเลยได้เบอร์รี่แล้ว เด้อเด้อเด้อแล้วนี่คืออะไรอะป้อมปืนอะ sentry ใช่ไหม อ๋อ คุณต้อง คุณต้องเป็นในนั้น เสียงอะไรด้านขวา แกคือใคร มีปืนนะ แต่ปืนนี่มีกระสุนจำกัดไหมเนี่ย แกกดแท็บดูกระเป๋านะครับ แล้วคือตัด อืม อืม นม เก็บ เก็บ ส่วนใหญ่ก็ใช้ไม้หมดเลยอะ เวลา อ๋อ มันนับลงนี่หว่า โอเค อืม อืม อะไรวะ ใครร้องอะไร ใครร้องอะไร ชิ้นส่วนเศษเหล็ก โอ้ เสียงคนดัง เสียงเผาไหม้ตรงใน คือตอนเช้ามันมี มันมีตัวอะไรมาไหมเนี่ยหรือว่ามันมาเฉพาะตอนกลางคืน เพราะตอนนี้ก็เหลือเวลานาทีกว่าเอง โอเค ตอนนี้มีเวลาอยู่ก็เก็บอะไรไปอีก คือวันแรกผมว่าน่า น่าจะยังไม่มีอะไรนะวันแรก เนี่ยหลัง หลัง หลังไอเนี่ย เวลาหมดเนี่ยน่าจะมี ดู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 เอ้ย มีกวางด้วย โอ้งั้นก็แปดก็เอาอยู่ด้วย มันมีกระสุนหมดไหมเนี่ยอ๋อมี โอ้โห ขึ้นแบบนี้เลย ทำไมเสียงมันอยู่ในถ้ำเลย เสียงกล้องมาก เฮ้ย ชิ้นส่วนแยกแบบนี้เลย ชิดไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเลย มีเสียงหายใจ Getting dark อ้าวมันเริ่มมืดแล้ว งั้นก็ปิดประตู แล้วมา มีอาวุธให้สร้างไหมอยากได้อาวุธมาก อาวุธอาวุธไม่มีมันมีแค่ปืนน่ะ อันนี้สร้างอะไรดีสร้างกำแพงดีกว่าไหม สร้างกำแพงอะไรวะ เราสร้างบันไดดีอยู่บนในด้านบนดี เอาสลบวัด เอาง่วงเหรอง่วงนอนแบบนี้เลยเนี่ย อะไรวะเนี่ย เอาเสียงฝน มืด เวลา คือให้เรารอดภายในสามนาทีนี้งั้นนะ อ๋อ นี่ก็ต้อง อีเลยนะ ไปไหม นาฬิกาแมน ล็อกแบบนี้เลยมันมาได้ไหมเนี่ย คือเราหิวคือเราต้องกินเบอร์รี่ ใช่ไหม อีท เออใช่ คือเรามีเนื้อนะเนื้อ เนื้อกินสดเลยได้ไหม อ่ะคุก
สวัสดีครับ
เฮ้ย แกเป็นใคร เฮ้ย ไอ้ตัวประหลาดมานี่ดิ เฮ้ยเฮ้ยมานี่กันดิเฮ้ยแกเป็นใครแกเป็นใคร เฮ้ย อะไรวะ ทำไมประตูถึงเปิดไม่ได้ เปิดดิ อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มเพิ่มแสงให้นะครับคือมันมันมืดมากมืด มันมืดมืดนี่คืออะไรเนี่ย มืดผมไม่เห็นผมไม่เห็นอะไรเลย เอาเข้าไม่ได้เหรอไม้หมดเหรอ ไม้มีนี่เอาไม่มีเลยนี่ อะไรแค่กระซิบกระซาบอะไร ในหนึ่งนาทีนะรอดแน่นอน รอดแน่นอนครับ อืม นอนได้ไหมเรามานอนได้ไหมนอนได้ไหม อ่าไม่ได้ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ากระสุนที่เราปืนที่เราใช้อยู่มันมีกระสุนหมดหรือไม่ และเสียงหลอกหลอนในใจเธอได้มันเยอะจังเลยนะ เฮ้ย อืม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  ไปเคาะประตูแล้วผมเปิดประตูไม่ได้ได้ไง แล้วเปิดผมเปิดประตูไม่ได้ด้วย <laughs> เฮ้ย เคาะมั่ว อ๋อยังไงผมก็รอดอะนะ เฮ้ยแต่จะหมด โอ้ เป็นของดีนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ไม่ อย่านะเฮ้ย กำแพงหลุดงั้นเมื่อกี้ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย
กูแค้นไอ้เหี้ย
ยิงทะลุได้ไหมอ๋อได้โอเค มาดิ อ๋อในวันแดงตรงนี้เยอะ ใครกำลังพังอะไร และเสียงหายใจ มาดิ แม่งไงพังพังบ้านเนี่ยนะ อืมอืมอืมมาดิมาดิมาดิ เข้าใจไปอย่าพังบ้านคนอื่นเอาไม่ล้มล้ม ไม่ไม่ไม่สลับสลับ อ๋อหัวหาย อะไรนี่คืออะไรนี่ นี่คือตัวละครเราใช่ไหม Where did the fuck come from แล้วกบมาจากไหนกันนะ ไม่รู้ คือเมื่อกี้ชิ้นส่วนหลุด อืม เนี่ยหลักๆคือเราต้องหาไม้หรือเนี่ย โอ้ตัดใกล้ๆมันมันในนั้นต้องตัดต้องตัดไกลๆครับถึงจะมีประโยชน์ ต้องเก็บไม้ไว้ และไอ้เศษเหล็กเนี่ยทำอะไร มันเล็งไม่ได้เนี่ย อืม เดี๋ยวได้เสียงด้านขวา ไม่ได้แล้วไอ้กวางตัวเมื่อกี้อยู่ไหนทำไมทำไมรู้สึกว่าหมอกมันเยอะขึ้น หนาเตอะ โอเค รู้สึกว่ากระสุนไม่หมดนะครับ ต้องเป็นนักเรียน ก็ได้มีเนื้อกวางสี แค่ตัดไม้ตัดไม้กวางอืม อืมแกต้องเป็นเนื้อหนังที่ดีอะนะ ดูดูดู ตอนนี้เวลา โอเค เหลือๆอยู่ เสียงอะไร ตรงนี้คือบ้านเราใช่โอเคใช่ว่าไม่ใช่ ว่าจะหลงซะแล้ว ดูดูตอนนี้ลืมดูอะไรตอนนี้เฮ้ยไปเรือนิดนึง โอเค โอเคผมว่าอยู่ด้านบนดีกว่านะ สร้างบันไดสร้างบันไดสร้างบันได ผมจะได้เห็นว่ามีตัวอะไรบ้าง ครับหนึ่ง แล้วก็เตียงเตียงนี่คือเอาไว้ไว้ทำอะไรกันแน่ ก็ ไอเทม ชุดเกราะ ไม่ได้อันนี้เก็บขาต้องแถวเสื้อ ดูตรงไหนอ๋อในด้านล่าง สิบสามขาดอีกสอง แล้วก็ทำอันนั้นก่อนโอเค ลากลากเข้าตัวใช่ไหมก็กด โอเคถูกอ๋อเหรอ ง่วง ได้เวลาเตรียมการแล้วไม่ใช่เตรียมการหรอกเอาชีวิตรอดดิเราเราร้องไห้ทำไมเนี่ย ร้องไห้ทำไมแล้วไม่มีหัวด้วย มืดอีกแล้ว ขึ้นไปดิ โคมไฟ มืดดีนะที่สร้างโคมไฟแล้วเมื่อกี้ โคมไฟเคทัช เฮ้ย ทำไมเสียงมันดังวะ โอเคแล้วก็ปัก อีอืมจะได้เห็นว่ามีตัวอะไรอ๋อเราปลูกผักได้ด้วยนะ เพิ่งเห็นนะเพิ่งเห็น ไหนดูว่ามีตัวอะไร จัดบันไดทิ้งได้ไหม แกไม่ต้องขึ้นหรอกเดี๋ยวผมขึ้นเองอะนะ เบอร์รี่ เออหรือว่าเบอร์รี่นี่มันเอาไปปลูกเหมือนเหมือนเหมือนสวนสวนนั่นไอ้อะไรนี่ ไอ้นั่นน่ะ ทำไมไม่เห็นตัวอะไรเลย เฮ้ยแกเป็นไอ้ตัวใหม่ ตัวใหม่เหรอตัวใหม่รู้ไม่ แล้วเสียงหัวใจเต้นนี่คืออะไรเสียงหัวใจเต้นดังหน้าแดงทุกครั้งไหม และคือมาแค่ตัวเดียวเหรอ เสียง เคาะอะไรเคาะอะไรเคาะอะไร เอาเคาะได้หนีเคาะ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 หนีเดี๋ยวหนีเลยอย่าหนีไอ้ตัวใหม่ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวใหม่แต่ตัวเก่าไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยแกจะพังพังบ้านใช่ไหม ยิงไม่ได้ด้วย ยิงไม่ได้ Hitbox ไม่โดน Hitbox ไม่โดนโดนแต่ไม้ แต่ก็บ้านเป็นรูหรอก มาดิดิ อ้าวมันตามจริงด้วย โอ้เดี๋ยวบ้านเป็นรู เป็นรูใช่ไหมยิงไม่ได้ด้วยโอ้ยสองตัวเลยตรงนี้ อะไร อ๋อ เวลาเตือนครับ ยิงไม่ได้ โอ้ย สามตัวแล้ว ยิงไม่ได้ ผมยิงไม่ได้ครับ แล้วต้องทำยังไง ตั้งไฟแล้วกัน ตรงนี้แค่ปัก จะได้เห็นนะนะ อืม สามสิบ วินาที อันนี้ผมไม่รู้วิธีจัดการนะครับ ตรงนี้ผมยิงไม่ได้นะ ยิง ถ้าโดนก็โดนไม้ครับ เอ้ย ลืมดู ลืมดู ค่าอาหารจะหมด เกณฑ์ เฮ้ย ไม่นะ เฮ้ย เลือดลด ไปเลยนะ คือเรากินเนื้อดิบไม่ได้ เรากินปุ๊บไอ้นั่นเลย คือเรากินปุ๊บเลือด เออ อะไรวะ ค่า ค่าหลอดของความหิวคือมันติดลบ เอาเนื้อดิบ เอา อืม อะไรนี่ เฮ้ย เราจะตายแล้ว ปืนดิ เอาโดด หิวเกิน หิวเกิน อู้ เกินไป จะตาย แป๊บนึงผมจะตาย โอเค เออ คือเราต้องอยู่ใกล้ตรงนี้ เป็นไงนะ มีแบนเดดได้ครับไหม มีแบนเดดไหม เอามาไม่มี เวรแรงไงเลือดเหลือแค่นี้ด้วยนะ อันนี้คือเก็บได้ใช่ไหม เก็บได้ อะไร ไอ ซี ยู อะไรเมื่อกี้ ก็คือเมื่อกี้เครื่องบินตก อ๋อ เคเลือดเพิ่มทีละนิดทีละนิด โอเค เมื่อกี้เครื่องบินตกตรงไหน วันนี้หมอก หมอกไม่ หมอกไม่ลงนะ วันนี้หมอกลงไม่หนาเท่าไหร่ ถ้าลงนะ วันนี้เลย อืม เนื้อแก เนื้อแกมีคุณภาพ อืม เครื่องบินตกเหรอ ตรงนู้นไหมวะ คือจากที่ซูมมานะครับเมื่อกี้ จากที่ผมอยู่บนหลังคา แล้วก็มันซูมไปฝั่งนู้น อันนั้นไง เห็นแล้วรอยไหม้อะนะ ดูดูดู เอ้ย หรือว่าไอตัว ไอ ไอตัวกวางนั่นน่ะ คืออะไรวะ สกินวอล์กเกอร์ไหม ไม่รู้ว่านั่นแหละ คือมันเกิดจากที่เราฆ่ากวางเลย มัน มันมาแก้แค้นนะ เป็นไปได้ไหม และไอเศษเหล็กนี่ทำอะไรนี่ผมไม่รู้นะครับ เศษเหล็กนี่ไม่เห็นมีอะไรครับได้เลย พอที่จะมาเราดิ อ๋อ ก็ต้องทำให้เป็น เป็นขยะ เฮ้ย ไปเลยนะ โอเค เอา cursor หาย เอาลูก ไอ ไอเมาส์นั่นหาย เออเนี่ย โอ้โห คือเมาส์มันหาย ไอ้ <laughs> ไอ้ลูกศรชี้ cursor หาย ไอ้ผมได้หล่นเลยนะ เอ้ย โอเค ตอนนี้เวลา เฮ้ย เหลือไม่เยอะแล้วนี่หว่า กลับเลยดีกว่า ไหนบ้าน อะไรวะ Getting the dark ใช่ใช่ใช่ไปไหนไปไหน เก็บอันนี้ปุ๊บเข้าบ้านเลย ไปคราฟหนังเนื้อหนังอาหาร แคบเบจอ่ะ เฮ้ย เพิ่งสังเกต มันเป็นกระหล่ำนี่หว่า เป็นกระหล่ำ รอดิบ โอเค ได้แล้ว แล้วก็ โอ้ ไม่ทันคราฟ โอ้ สวยแล้วยังไง ผมจะคราฟกำแพงเพิ่ม อืม ปาระเบิดได้ไหมนี่ และเราก็ร้องไห้อีกแล้ว ไม่ครับ เราต้อง เราต้องอยู่รอดอะนะ เราต้องอยู่รอด เอ้ย เอานี้ดีกว่า แปลง แล้วก็กำแพง นี่ดีกว่าเล็ก ก็ เอ้ย แคมป์ไฟ แคมป์ไฟ เอาไม่ได้แม่งเต็ม เอ้า นี่นะ เอ้า ซวยแล้วไง บันไดอยู่ด้านบน <laughs> ซวย ดูดู เกล นวดขึ้นไม่ได้แล้ว โอ้โห คือบันไดตรงนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ย มารวมกันดิ เอารวมกันไม่ได้ด้วย มัน มันแยกกันเหรอ และนี่คือ แปลงปลูกผัก ไม่ใช่แล้ว มันเป็นเน้น เออ แปลงอะไร ตรงนี้แล้วกัน อืม อ๋อ แกมาแล้ว ห้ามทำลายบ้านผม อะไรอีก เสียง เสียงใจเต้นตึกตึกตักตักตัก ไม่อยู่ด้านล่างใช่ไหม อ๋อ ไม่นี่ อ๋อ ก็คือ ถ้าไอ้พวก ไอ้พวกนี้มันอยู่ใกล้เรา แต่หัวใจเต้นแรง แล้วก็หน้าแดงไม่ทุกครั้งอะนะ จะหน้าแดงแน่ จะหน้าแดงทำไมวะ อืม มืดจังเลย มันตั้งลอยได้ใช่ไหม คือแล้วมันยืนได้ใช่ไหม ไม่กล้าว่ะ เห็น เห็นมันทะลุไปเมื่อกี้ อืม เสียงหายใจดัง เอ เอส เอ็ม อาร์ เสียง อ๋อ เค สิบวินะ อีกสิบวิ อืม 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 นอน โอเค วันที่สองก็ได้จบลงไป แล้วก็เริ่มวันที่สาม หลังจากที่ผมได้ตื่นขึ้นมานี้ ผมก็ได้ทำวนไปวนมาจนกระทั่งวันสุดท้ายก็คือตัดต้นไม้ เก็บเบอร์รี่ หาอาหาร แล้วก็เอาชีวิตรอดภายในตอนกลางคืนโดยที่สิ่งแปลกประหลาดมาแบบมั่วซั่วอย่างเช่นตัวนี้ เอาไม่จริง เฮ้ย เฮ้ย เห็นเงา เฮ้ย โอ้ โอ้ จัมป์สแกร์ มี มีนกด้วยเหรอ และตัวนี้ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย ทำไมตัวใหญ่จังวะ โดนอะไรวะเนี่ย และตัวนี้อีก อยู่ไหนฟะ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ มานี่เลย มานี่เลย โอ้ย เยอะ โอ้โห หลายนัดเลย แล้วก็ถ้าผมไม่ได้สร้างกระต๊อบลอยฟ้าที่อยู่บนหลังคานี้ ผมก็อาจจะไม่รอดอ่ะนะ แต่ตอนนั้นคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดอะไรอยู่นะ คือผมเห็นว่ามันลอยได้ ผมก็เลยสร้างอ่ะนะ แล้วก็ไปพบกันเลยก่อนวันสุดท้ายอ่ะนะ แม่ โอ้โห คือยากมาก อะไรอีก เอ๊ะ เครื่องบินตกอีกแล้ว เครื่องบินมารับเราใช่ไหม What โอ้โห ระเบิด โอ้โห สั่นเลย อะไรวะ คือเมื่อกี้ไม่เห็นนะ มันล่องหน ว่าเครื่องบินตกอีกแล้ว ไม่รู้ ผมไม่รู้ แต่วันนี้วัน วันที่หกแล้ว วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่อยู่ หรือว่าว่าพรุ่งนี้วันสุดท้ายวะ ไม่รู้ครับ แต่ต้องเตรียมพร้อมก่อนนะ เยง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  เก็บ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  ไม่ไหวละ ต้องสร้างไฟเยอะเลย ไม่ไหว ไม่ไหวครับ มันมืดมาก ไม่เห็นด้วยซ้ำ ไม่เห็นตัวนก อันตรายจริงๆ ตรงนี้น่าจะได้นะ ก็กำแพงนี่ไม่ตั้ง เอ๊ะ น่าจะได้ตรงนี้ กำแพงอีก ทอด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  แค่ทอด โอ้โห ไม่ทันตั้งจริงๆเลยนี่ จะสลบก็สลบเลย แม่ทำไมทำไมรู้สึกว่ามั่วเยอะจังเลยนี่ แกมันมาแล้วนะ เฮ้ยแกโมโหง่ายขึ้นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยบ้านบ้านเป็นรูแล้วเฮ้ย <laughs> เต็มเลย ไม่จริงมันมาเต็มเลยนี่ ผมจะรอดไหม รอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ยรอดไหมเนี่ย เสียงตึงมาอีกแล้ว คือบ้านบ้านผมเป็นรูจะหมดแล้ว ไม่นะ แกแกแงะบ้านฉัน แกไม่รอดแน่ รอดใครไม่รอดกันแน่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ไอ้นกนี่ อยู่ไหนฟะ เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะ เห็นแล้วเห็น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 แค่เห็นตัวก็พอแล้วเห็นตัวเห็นตัวก็พอแล้วเห็นตัวก็พอแล้ว เฮ้ย แงะบ้าน แงะบ้านแล้วหนีกันนะ มานี่เลยมานี่เลย โอ้ยเยอะ โอ้โห หลายนัดเลย แต่นี่คือ เฮ้ย ไปแงะบ้านเลย ไอ้หมูหมูตัว เด้งไปเลย แป๊บหนึ่งนะกำแพงมันเริ่ม ไม่จริง อะไรนะตัวอะไร ไม่รู้แต่ผมรอดแล้ว เอ้ยไม่ได้นะมันอยู่บนมันอยู่บนกำแพงนั่นได้ยังไง <laughs> เอาสวยจริงๆ อันนี้วันที่เจ็ดแล้ว คือเสียงฮอมาแล้วเสียงฮอมาแล้ว เรารอดแล้วนะ รอดแล้วจริงใช่ไหม คือเสียงฮอเอา escape ไม่สนวิ่งแล้ว ไม่สนไม่สน มาเร็วไป เอา เอาเนื้อกวางไปฝากด้วยเนื้อกวางสดๆ เพื่ออยู่นะไม่ใช่เพื่อกิน ไป ไป อืม นะไม่อยู่แล้วที่โหดร้ายแบบนี้ ไปครับไป โอ้รอด คุณรอดในเจ็ดวันได้ เอ็ก พี หนึ่งพันเจ็ดสิบห้าไม่มี cutscene อะไรเลยเนี่ย ฆ่าไปแล้วสามสิบสี่คิวแล้วก็อะไรนี่ เก็บขยะกันนะ ห้าสิบแปด แล้วก็ map ที่ผมเล่นเมื่อกี้คือ The Forest นะครับ แล้วก็ อันถัดไปคือ The Moon Mission นะนะภารกิจ อ่าดวงจันทร์ข้างหน้าอาจจะเจอ map นี้ map เดิมนะแต่อาจจะเป็นเอาชีวิตรอดในดวงจันทร์นะนะภารกิจดวงจันทร์ อ๋ออ๋อเป็นไงนะเพิ่งสังเกตว่าไอเศษเหล็กคือมันมาใช้ตรงนี้เหรอเนี่ยก็คือเอามาซื้อของ ตรงนี้คือต้องการเกียร์งั้นนะนี่ไงเกียร์นี่ผมได้ครับเกียร์คือฟันเฟืองอะนะในเกมอ๋อคือเอามาซื้อพวกนี้ โอเคแล้วก็เอาไปนั้นเอาชีวิตรอด โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็ดูเลยนะมันมีปืน แต่ เอา คุณนะถ้าไม่มีปืนก็ไม่มีเอาเลยเป็นนะซื้อเลยอ่ะ แค่จะดู เอาเองได้ไงอ๋อต้องซื้อเป็นเป็นระดับโอเคได้ แล้วก็ไม่ปืน นี่มันคือยังไงอะคือ อ๋อโอเคคือปืนที่เราพาไปโอเคเข้าใจ โอเคแล้วก็อันนี้ซื้อใช่ไหม ซื้อสแครปไม่เป็นไรนะตอนนี้เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีอะไรบ้างลืมเลยดูดิ อ๋อมันโผล่นี้กันนะเอ้ยลืมเลยเออเป็นไงนะ ออกมาแล้วยี่สิบนี่โอเคเลเวลมันดูตรงไหนอ๋อด้านบนด้านบนเลยด้านบนโอเคโอ้อะไรนี่ไม่ทันสังเกตเอ่อมาแรกๆมันมันมันมีเลเวลขึ้นไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเป็นเลเวลศูนย์นะ เออหรือว่าแบบนี้ผมจะ stream ดีวะ เอออันนี้ไม่รู้แล้วกันนะครับก็คืออยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วกันถ้าชอบ ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่จริงผมก็มีกำลังใจตลอดนั่นแหละแต่ไม่มีเวลาพอนะแค่นั้นแหละ งั้น ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ เจอกัน